อ๋อกันภัยอ่าน้องกันภัยบิน
อ๋อไอ้นั้น
เดี๋ยวมาดูครับลีลาของน้องกันภัย
ไอ้นั้นกันภัยไอ้
สาม ดี
สามดี
ฟรีสไตล์ โอ้โหนี่ก็ร้ายเหลือคนนี้ บินลงตรงจุดเตรียมเลยนะครับความพร้อมมีรายชื่อใครบ้าง
พี่น้องครับบินลงตรงจุดเราจะเรียกถอยหลังนะครับเราไม่เรียกตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งนะ
ครับ
อาวัดใจนักเลงการ
อ่าเราจะเอาท้ายขึ้นก่อนเลย
ถูก
รายชื่อมีมีไหม
มีแล้ว
อยู่ไหน
สอบประวัติผ่านหมดแล้ว
ไหนรายชื่อ
นี่
รายชื่อมา แล้วมันกันอะไรได้มั่งเนี่ย นะลูกศิษย์อาจารย์หนูหรือไง อ้าวโอ้โห ป๊าบป้าอยู่ตรงนี้เลย นี่เป็นอ่านักบินคนหนึ่งครับที่มีความสามารถนะครับ นี่นะฮะ อยู่สนามอ่า สนามใหม่นะครับสนามทาง เรียกสนามอะไรเนาะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ นี่น้องกันภัยก็เป็นนักบินที่มีความสามารถในการฝึกซ้อมแล้วก็บินนะครับ พร้อมโชว์ แล้วก็ พลิกตัว
อะไรจูนอะไรอะไร เดี๋ยวเจองาน เลาะจปรเดี๋ยวเจอกัน
โอ้โหท่านผู้ชมนี่มากันมากมายหลายจังหวัดด้วยกันเลยครับนะฮะ
มีอะไร
หลายร้อยสายตาเลยครับที่ว่าชมน้องกันภัยอยู่ในขณะนี้นะครับ
ร้อยเอ็ดยโส ร้อยเอ็ดยโสอุดรสารคาม
สายตามุมเป็นจุดเดียวกัน
อ่านะครับร้อยเอ็ดยโสอุดรสารคามแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลก
นครพนม
สุโขทัย กรุงเทพ
กำแพงเพชร
สมุทรปราการ
ชลบุรีระยอง
อ่า แพร่น่าน
จันทบุรีและตราด
อุตรดิตถ์โคราช
ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร
ศรีสะเกษ ผู้สายไปทางนู้นนะศรีสะเกษ
และบุรีรัมย์
นี่เป็นที่ชอบ บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็นี่เป็นที่ชอบเลย
เวลาที่ชอบ
เออ
โอ้ยไรเฟิลโลไรเฟิลโลไรเฟิลโล
แสดงว่านักบินมันมันแขว
โอ้ นักบินคนนี้ชอบไรเฟิลโลมาก
แสดงว่า มันมันแขวมัน
อะไรไม่ไรเฟิลโลชอบชอบ
เขาเห็นนอเมื่อกี้เขามันแขวครับ
อ่า
เคล็ดแขวครับ ส่งแขวเอ้า
มันเขียว
ส่งแขว
ว้าว เดี๋ยว ไอ้สามคนบิน ไอ้คนหน้าถือวิทยุไว้ไอ้ไอ้สามคนหลังเนี่ยบิน นี่ Inward Hovering Harrier
ไอ้คนที่อยากจะได้ท่าคือสามคนหลัง
ใช่รางวัลอยู่ในตรงนี้
เอ่อไอ้คนแรกไม่ใช่
เจ้าของเครื่อง
อ๋อเจ้าของเครื่อง ไม่คิดอะไรคือเยอะขนาดนั้นเลย
ไอ้คนหลังเซลโ
มันมีเจ้าของเครื่องไปคุมด้วย
ได้
กลัวเครื่องพัง
บอกให้ยา อ่า โอ้โหมันคิดได้ยังไง บินแบบนี้
ถ้าระเบิดทวินโปเนี่ย
เออได้
พี่ต้องจ่ายให้
เออแล้วต้องไป
ไปถ่ายรูปเนี่ยนะอ๋อเหมือนเหมือน
ไอ้ ไปจีนเนี่ยผมอะไรอยู่ซ้ายหมดเรานึกว่าไปเมืองไทยเออบอกไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกแก
ได้ขับรถได้
ไปขับรถได้
ปัญหาอยู่นั้น
เออจะนึกว่าขับรถจากนครปฐมไปจีน ที่ไหนไม่ใช่
ต้องอาศัยแก
ต้องอาศัยแก เฮ้ยโอ
อะไร
้ย
ไว้ไป
กับไวเปอร์เจ็ด โอ้ยแข้งชาบ ว้าวไอ้ท่านี้ผมชอบมากอยู่ในแข้งชาบ เพราะรถผมระเบิดพังมันเพราะไอ้ท่านี้แหละ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
เออลองทำดูว่ามันจะเหมือนเครื่องบินไหม
เป็นไง
ลองจับได้ดิเละ
เละ เละ
โอ้ โอ้ย slow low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 
โร
น้องกันภัย slow low and landing down
โอเคขอขอบคุณด้วย
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกันภัย
ต่อไปเป็นการแสดงของไวเปอร์เจ็ตจากค่าย
บายบาย from คลองสิบเอ็ด.